สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ พี่น้อง ก็แนวทางเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 23 นะคะ มาชมพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดเนาะ แอดก็ให้ 5 กับ 3 ไปนะคะ พี่น้องจ๋า5 กับ 3 นะคะ รอบแรกนะคะ รอบพิเศษมา 31 นะคะ ตัวตรงๆเลยนะคะ ตัวเด่นมานะคะ ตัววิ่งมานะคะ พี่น้องจ๋า ก็มานะคะ ตรงๆ 31 นะคะ ส่วนรอบพิเศษบนนะคะ 61 นะคะ พี่น้องจ๋า 61 มาตัววิ่งนะคะ แอดเจาะไม่เข้านะคะ พี่น้อง ส่วนรอบปกตินะคะ 27 นะคะ 27 มาเลขวิ่งนะคะ พี่น้อง นี่พี่น้องลืมบอกไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 6 2 1 มารอบ VIP นะคะ ทั้ง 3 ตัวนะคะ ตัววิ่งเนาะ เต็มๆเลยนะคะ พี่น้อง ก็น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยนะคะแอดเจาะไม่แตกเนาะ ส่วนรอบปกตินะคะ 27 มาตัววิ่งนะคะเจาะไม่เข้านะคะ รอบพิ ปกติบนนะคะ ออก 2 5 2 9 นะคะ 52 ไปอยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า มาเลขวิ่งอีกแกะมาเลขวิ่งอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่เข้านะคะ พี่น้องส่วนรอบ VIP นะคะ 63 นะคะ 63 มา ตัวนี้นะคะ พี่น้องจ๋ามา 3 กับ 6 นะคะ พี่น้องจ๋าแอดเจาะไม่แตกนะคะ พี่น้อง รูดถ้าสายรูดก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ พี่น้องแต่แอดเจาะไม่เข้าเนาะ ส่วนรอบ VIP นะคะ 87 นะคะ 87 ไม่มานะคะ พี่น้อง สรุปนะคะเข้าแต่ 31 นะคะ ถ้ารูดเข้า 36 ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยังดีนะคะที่มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ พี่น้องส่วนสายรูดต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไม่เข้าเนาะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 24 นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากนะคะ ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าว่าวันที่ 24 นะคะเอสจะให้ตัวไหนเนาะพี่น้อง นี่นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันที่ 24 เดือน 5 ปี 64 นะคะ อยู่กับช่องแอดเพียรพารวยชาแนลนะคะ เพียรชาแนลก็ได้หรือว่า เพียรพารวยก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจ3นอยนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง เด่นนะคะ พี่น้องเด่น วิ่งนะคะ พี่น้องก็อย่าลืมตัววิ่งนะคะ เหมือนของเมื่อวานนะคะ ตัววิ่งมาแตกทั้ง3ตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะ บางทีแอดก็จับคู่ผิดนะคะ เด่น4นะคะพี่น้องจ๋าเด่น4กับ7นะคะ วิ่งนะคะวิ่ง0วิ่ง6วิ่ง5นะคะ เรามาเจาะคู่4กันนะคะ แอดจะเจาะได้ตัวไหนนะคะมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ49นะคะ48นะคะ47 4 4 5นะคะ42นะคะพี่น้องแอดเจาะให้แค่5คู่เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า ก็ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ ส่วน7นะคะก็จะมี79 78 76 75 70นะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะทุกแนวทางต้องไปกลับนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดเพียรนะคะขอบคุณมากๆนะคะ แอดชอบนะคะ49นะคะ47นะคะ42นะคะ รูดนะคะรูดได้ทั้ง2ตัวนะคะพี่น้องจ๋า รูดนะคะ น้ำหนักเท่ากันนะคะ4 4 4นะคะแล้วก็7 7 7นะคะ ชอบทั้ง2ตัวนะคะพี่น้องจ๋า เน้นไปที่รอบพิเศษนะคะปกติแล้วก็ VIP นะคะ ส่วน7ชอบ79นะคะ75 70นะคะพี่น้อง76ก็ชอบเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะพี่น้องจ๋าว่าจะหมู่หรือจ๋านะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกนะคะพี่น้องจ๋า ขอให้มาตั้งแต่รอบ พิเศษนะคะพี่น้องจ๋าพิเศษนะคะ ถ้าพี่น้องจะเอาไปเป็นแนวทางของเฉพาะกิจก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าสูตรนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านนะคะ จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ